มีบ้าน มีบ้านมีบ้าน
กูไม่ได้ไม่อยากตอบนะ
ยอมแพ้ก็ได้
นึกไม่ออกเออกูไม่ได้รู้ตัวใจ
กูยอมแพ้ก็ได้
ไอ้ห่า
ก็มันมี
กูก็อยากให้เป๊ะ
มึงร้องเครื่องต่อทำไม
ไอ้เหี้ย
ใครจะไปตอบได้
เนื่องจากว่าเป็นวันที่สบายๆวันหนึ่งนะเราก็เลยเอาตังมาเช่าสถานที่เล่น
ตอนแรกจะตีกบดำกบแดงแต่เออถ่ายไม่ได้
ขอบคุณที่ไปกดดาวกดแดงมันไม่ใช่ดัมมี่ได้ไงวะ
ไม่ใช่ดัมมี่ดัมมี่
อ่ะว่าร้องเพลงกันไหม
รอบนี้เนี่ยที่อยากเล่นเนี่ยเพราะว่ามีพี่จิ๋ว
อ่ะ
อันนี้คือดีกรีนะ
เด็กกีนักร้อง
เพชรดีกรี
มันหมา
เขาเรียกว่าดีกรีระดับเพชร
มึงใช้คำว่า diamond ก็ได้
ไหนขอสักหนึ่งเพลงทำอะไรให้ผมทายหน่อย
โปจิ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 โป
เมื่อกี้เพลงอะไร
เอ้า
กูก็ไม่รู้
ท่านชอบกินท่านชอบกินกล้วยป่ะ
ก็เพลงช้างไง
นะ
มันช้างช้างช้างต้องเคยเห็นช้างก็
อะไรช้างเหรอ สิบโปสิบสิบโปสิบโปสิบโป
อะไร
เออ ไปตีกบดำกบแดงเลยว่ะ
ทุกคนรู้กฎกติกานะอย่างเช่นเมื่อกี้เลยเดี๋ยวเราจะมี category ให้ครั้งนี้เนี่ยเวลาจะเยอะขึ้นเราจะไม่แข่งกันเป็นทีมแล้วเราจะแข่งกันแบบตัวใครตัวมันเลยคือสมมติว่าตอนนี้คือเธอต้นกล้าต้นกล้ามีเพียงโอกาสเดียวที่จะขึ้นไปร้องนะต้นกล้าได้สมมติว่าหมดเบเกอรี่ต้นกล้าก็ต้องร้องทำเพลงแบบเมื่อกี้แหละด้วยชื่อใครก็ได้ที่เป็นสองพยางค์อย่างสมมติเจง
เป็นหมวด
เก่งเจ๊
เจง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  เอ้ยให้เรียกเจงกีส
เข้าชาร์จเลยนะ
ถ้าถ้าก็ใบแล้วมีคนตอบถูกเฮ้ยนี่เพลงใกล้แน่เลยต้นกล้าจะได้หนึ่งคะแนนเราจะได้หนึ่งคะแนน
อ่ะ
ทั้งคนใบ้ทั้งคนตอบจะได้คนละหนึ่งคะแนน
อ่า
ถ้าร้องมาไม่ใช่เพลงเบเกอรี่ดันร้องมาเป็นวัดใจ Silly Fools
แต่เข้าใจผิดเข้าใจผิด
อ่ะ
เข้าใจผิดกู
อ่ะ
challenge เลยเฮ้ยอันเนี้ยวัดใจ Silly Fools ปรากฏออกมาไม่เป็นวัดใจจริงกูได้หนึ่งคะแนนต้นกล้าลบหนึ่งคะแนนเราจะเก็บแต้มกันไปแบบนี้แต่ละคนมีแค่โอกาสเดียวที่จะขึ้นไปร้อง
รู้สึกว่าไม่ใช่ครับ
ซึ่งก็จะมีหกหมวดให้สุ่มขึ้นไปเหมือนกัน
ใช่ ใช่แล้วจบครบหกคนปุ๊บรวมคะแนนออกมาใครที่ได้สูงสุดมื้อเย็นอยากกินอะไรก็ให้ห้าคนที่แพ้ช่วยกันออก
เฮ้ย เอาละเอาละเรื่องวัดใจทุกเพลงอ่ะเออให้มัน challenge กันไปเลย
ไอ้จุยนั่งกูขมับอยู่หลังกล้องเมื่อกี้ อดเล่น
อ่ะคนแรก
มา มากูเปิดเอง
เฮ้ย
เฮ้ยเอาอะไรโอ้โหลุกขึ้นมา แต่ว่าผมไปเอาบวชที่ไหนอ่ะ
สมมติ มึงก็เรียกมาหนึ่งถึงหกเอาเลขอะไรเรามีทีมงานสาวสวยเดี๋ยวเอาเข้ามาให้
อ่ะอีกแล้วกูบอกหนึ่งมันก็มีหนึ่งแบบล็อกมาปะน่ะ
ไม่ล็อก
ไม่เคยล็อกเลย
ไม่ล็อกแล้วเลิกแล้ว
ไม่เคยล็อก
เอาเร็ว
สาม
ฮะ
อุ้ยสามยากสุด
ยากทุกอันเลย มันจงใจปะน่ะ
หมวดสามครับคือหมวดเพื่อชีวิต
โอ้โห
เฮ้ยอยากได้อันเนี้ย
โอ้ยยากยาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมึงแต่งตัวแบบนี้แล้วถือโอ้เหมือน
ข้างหลังอันตรายวัดส่วนสูงวัดส่วนสูง
เออเหมือนมึงทำผิดกฎหมายอะไรสักอย่างนะ
เนี่ย
ตอนนี้มันเกิดเหตุอะไรรู้ป่ะร้องได้แต่กูก็ไม่ชัวร์ชื่อเพลง
อ่า
ทีนี้ตอนมันจะเฉลยอ่ะ
มึงต้องเฉลยให้ได้นะมึงเฉลยมาชื่อผิดกู challenge เลยนะอยากร้องเพลงอะไร
เจงเกงหรือเปล่าไม่ไม่
ไม่ได้ต้องชื่อมันเองไม่ได้ไม่ได้
ผมใช้คำว่ารับทราบดีกว่าได้ไหมไม่อยากโจมตีโจมชื่อใครเดี๋ยวเหมือนโจมตี
มันเป็นการโจมตีตรงไหนวะ
เอาเดี๋ยวมันมี
มันมีแต่ความน่ารักยกตัวอย่างเช่นชื่อหนึ่งอะชื่ออะไรนะ
มันรับทราบ
เจงกิสเจงกิส
อ๋อเจงกี้เจงกี้
เจงกิสเจงกิส
เอามามามา
เร็วรีบใส่เล่นได้กดอารมณ์ได้
ไอ้ไม่ให้สัญญาณว่ะ
สามสองหนึ่งเริ่ม
รับทราบรับรับทราบรับถูกต้อง
วันนี้พบในจร
challenge ไหมมีไหม
ไม่ challenge เว้ย
เออแล้วก็รับทราบหลับ
ร้อง
หลับทราบหลับทราบ หลับทราบหลับทราบ
ขออีกที
หลับทราบหลับทราบหลับทราบ หลับทราบหลับ
ไวตามิว
หลับทราบหลับทราบหลับ
ดื่มไวตามิว
ไม่ใช่เสียเวลากูเนี่ย หลับทราบหลับ หลับทราบหลับทราบ
กูจะหลับแล้วเนี่ย
หลับทราบ
หลับ
หลับทราบหลับหลับทราบหลับ
รับรับทราบรับทราบรับ
หลับ
แลกตาซอย
ห้าบาท มึงไทยล้มมวยกันปะเนี่ย
ไม่ได้ร้องอีก
ไม่ได้ร้องกูคิดมัน
ใช่อะมันเหมือนอ่ะ
หลับทราบหลับหลับทราบหลับทราบ หลับทราบหลับทราบเพื่อชีวิตไอ้สัตว์หลับทราบหลับหลับทราบหลับ โอ้โหกูอยากจะพูดคำอื่นกันเลย
อะไรวะ
เฮ้ยมันนึกไม่ออก
เปลี่ยนเพลงได้นะเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงได้นะ
เฮียมันไม่อยากเปลี่ยนเพลง
เอาไม่อยากเปลี่ยนเพลง
หลับทราบหลับหลับทรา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 บ
นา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 
หลับทราบหลับหลับทราบหลับ
แลกตาซอยห้าบาทอ๋อรู้แล้วอะไรเช้าวันหนึ่งมีคนพบศพ
ลุงขี้เมา
ถูกต้องครับ
ไม่เสียเชิง
อยู่ที่ชื่อเพลง
เขาอยู่ในชื่อเพลง
โอ้นี่แปะสติลอะ
อ้าวสติลเลย
แปะสติลเลย
เฮ้ยโห เออ
มึงเห็นอะไรตรงนั้นมั้ยนะ
มันมีมันมีมันมีอะไรมีเรื่องเพลงอยู่นั่นเหรอ ช่วยลงไปดูดิ
นึกอยู่
ดูอ่ะ
เฮ้ยโหอะไรวะเนี่ย
มันมีอะไรอ่ะ
มันมีโห
ถึงยัง
มันหันไปดูอะไรวะมันอะไร
รับทราบหลับหลับทราบหลับหลับทราบ เอาเอาอย่างเงี้ยใครเนี่ย
เอาใครอ่ะ
กูยอมให้เห็นอ่ะ
เออโหเพื่อชีวิตกูแทบจะได้วงเดียวนะเออเออแบบพี่ปูเดี๋ยวลองให้พี่เอาพูดได้ป่ะเอาได้
ไม่ได้
เอาเปลี่ยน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 ศิลปินนะไอ
ไอ้จานจีโจ
โอ้ยอะไรอ่ะเงียบๆดิมันไม่มีสมาธินึกอ่ะ
กูตั้งใจฟังเนี่ยอยากได้คะแนน
อ๋อเฮ้ยมัน
เปลี่ยนอะไรมึงร้อง มึงร้องเพลงสิ
มันนึกเมโลดี้ไม่ออกมันนึกแต่ชื่อเพลงออกแต่ตอนเนี้ยอ๋อ
สองหนึ่งหมดเวลา
แต้มไอ้เหี้ยสามนาทีนานมากนะ
นี่ก็คือสรุปพี่จิ๋วได้หนึ่งพี่แปะพี่อิดได้หนึ่งพี่เจงได้ได้สาม
ได้สามก็ไม่น่าเกลียดป่ะ
น่าเกลียดเหี้ย
ก็มันนึกไม่ออกอ่ะ
มึงร้องอยู่สามเพลง
มันจะแปลงสารมาพวกกูกำลังจะแปลงไอ้เหี้ยที่พูดอะไรกับกูลาครับลา
ลาหลับหลับ
รับทราบไม่ได้หลับรับทราบรับอ่ะ
ไอ้ท่อนหลังอ่ะเช้าก็กินกาแฟลา
เออได้
ใช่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 
แล้วมันเป็นเพลงเพื่อชีวิตตรงไหน ลาบซับลับมาลับซับลับซับ ลับซับลับซับ
แต่อันเนี้ยมึงร้องเหมือนกว่าว่ะ
เอ้าก็มึงร้องอย่างนั้นแต่หัวมึงไปนึกเพลงนั้นนะมันก็เสียสมาธิกันแล้ว
เนี่ยกูเจอรับทราบหลับด้วยอ่ะ หลับอุ้ยแต่ถือว่าต้องการพลาดนะ
ใช่โดน steal
เออ
ใช่คิดชื่อไม่ออกมาเดี๋ยวได้ไปต่อย
หมวดที่หก
กูรู้ว่ามีหกหมวดไหมเอาหมวดที่สามอันเดียวกันเอง
มึงรับทราบหลับกับกูเลยนะ
อยากจะร้องเพลงเนื้อเพลงอะไร
มึงร้องเพลงญี่ปุ่นนี่กูกูกระโดดใส่เลยนะ
จะเอาเพลงที่ทายง่ายที่สุดแล้วกันซิโป
สิโป๊ออกเสียงยากเลยนะ
เอ ที เอช ด้วย
สิโป๊
สิบโปสิบสิบโปสิบโป
ใช่จริงๆเนี่ย
สิบโปสิบ
กูใช้เนื้อเดียวกันได้ไหม
อยากใช้สิโป๊
อ่ะสิบโปนะ
หมวดเบอร์หกนะ จี เอ็ม เอ็ม แกมมี่
เฮ้ยง่ายนะเนี่ย
เฮ้ยเราใช้นี่เราทำแล้วเราโดนลิขสิทธิ์เขาฟ้องร้องมา
ร้องไม่เหมือนหรอก
ยังไงเราก็ร้องไม่เหมือนอยู่แล้ว
ขนาดมึงร้องกูจะนึกว่าจะซอยเลยสัส
สามสองหนึ่งเริ่มครับ
สิโปสิโปสิโปสิ
แล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ต่อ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 สิโปสิ
แขนหนาว
เฮ้ยไม่ได้อีกแล้ว
แขนหนาว
สิโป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 สิ
ไอ้นี่ชีวิตแค่โดนทำร้ายอ่ะ
สิโปสิ
ถูกป่ะ
อกหักอกหักบอดี้สแลม
เชี่ยโอ้โหอีมันอย่างเอาเลยว่ะกูตอบไม่ได้เลยว่ะ
กูตอบเนื้อเพลงด้วยแล้วกูแบบพวกมึงเสือกไม่เอาเนื้อเพลง
ก็ไม่รู้อยู่ดี
เพราะกูนึกชื่อนึกชื่อเพลงไม่ออก
สิโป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 สิสิโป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 
ไอ้
สิ
ชื่ออะไรวะ
นึกออกแล้วนึกเพลงออกแล้ว
โปสิโปสิโป
แต่ไม่รู้ชื่อเพลง
สิโป
ไอ้ท่าห้ามออกนะห้ามออกท่าแบบ
สิโปสิโปสิโปสิ
อ่ะกูยอมกูรู้เพลงแต่กูไม่รู้ชื่อเพลง
อ่ะกูร้องให้ไม่ได้โปเตโต้อ่ะ
เขารู้ทั้งวงแล้วแต่เขาไม่รู้ชื่อเพลง
สิโปสิ
ขอบคุณที่รักกัน
ไม่ใช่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 
โป
รักแท้ดูแลไม่ได้
ที่ยอม
เออ
เดา
อะไรนะ
กูรอมันลงครับคือเดี๋ยวโอ้ยจำได้
โอ้หลายแต้มแล้วว่ะแม่งมันปั๊มกันอยู่สองคนน่ะ
นัดกันมาปะเนี่ย
สิโปสิโปสิโป
สองแล้วโอ้โห
เฮ้ย
กูจะหมดเสียงก่อนกูร้องเลย
มึงตอบเบาๆดิ
ตอบก็ดังเลยเฮีย
สิโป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 
บอดี้สแลมเนี่ย
ไม่ใช่บิ๊กแอสบิ๊กแอสเว้ย
คนไม่เอาทัน
ตอนนี้ในหัวมันมีแต่สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่น
โอ้เมื่อกี้สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่น
ว่ามันเป็นชื่อแล้วมันนึกอย่าง
ได้หมด
สิบโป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 สิบ
ความเชื่อ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเก่งไป
เก่งไปปะวะ
สามสอง
พอแล้วพอแล้วเอาแค่นี้พอแล้ว
หมดเวลาค่ะ
เฮ้ยกูได้ไปกี่ข้อวะเนี่ย
โอ้ที่
หกข้อมั้งสรุปคะแนนเมื่อกี้พี่กิตห้าพี่เจงสองต้นกล้าได้ไปเจ็ดเจ็ดเพลงที่บอกไม่เอาผมไม่ร้องแล้ว
ของกูไม่เน้นร้องเดี๋ยวกูมาเน้นตอบดีกว่าเราอาจจะร้องไม่เก่งไงแต่เราอาจจะตอบเก่ง
ตอนนี้กูต้องเน้นร้องอย่างหนักเลยล่ะ
สูง
ของกูไม่ไหวแล้วกูรีบพูดกูตะโกนกู
ในอย่างเงี้ยหลังๆมึงตอบไม่ได้แล้วเพราะว่าเสียงไม่มีแล้วพอตอบทุกคนไม่ได้ยินละ
เสียงหมด
ไม่ balance มากกูเองกูเอาเบอร์สอง
เบอร์สอง
ยากสุดเลยนะ
มันยากสุดทุกข้อเลยเหรอวะ
เบอร์สองครับเบเกอรี่
อ๋อเพลงขนมปังเพลง
ฟาร์มเฮาส์อะ
โคนเพลงเอเค
อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ฮะ
มีไมค์ส่วนตัวด้วยเหรอ
นักร้องก็ต้องมีไมค์สิครับ
เฮ้ยปืนยิงแก๊สชัด
เฮ้ยนี่มันเอลวิสหรือเปล่า
ทึมทึม
จ๊ะจ๊ะ
ทึมทึมร้องเนื้ออะไร
วันนี้
เออนามสกุลแล้ว
ๆรับ damage กันทั้งครอบครัวเลย
เบอร์แม่กูนั่งดูนั่งตอบไปด้วยนะ
สามสองหนึ่งเริ่มครับ
วานิชวานิชวานี
ก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเร็วจังโอ้โหมันเร็วจังอะ
นี่เขาได้
กูแต่งอยู่สองเพลงก็ตอบไปก่อน
วานิชวานิชวานิชวา
ใคร
ไม่ใช่
จบไปเหรอ
เดี๋ยวนึกก่อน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 
สั้นเดี๋ยววะ
โอ้มันไม่ง่ายเลยนะเว้ยกูเปลี่ยนเพลง
เออ
เอาไอสัตว์กำลังจะนึกไม่ออกโอ้โห
โหแม่งยากส่วนมันยาก
ไงมึงเข้าใจ
ส่วนมันโคตรยากส่วนมันโคตรยากเลย
เอาไปขี้ไป
วานิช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 วา
เมื่อไรเนาะที่เธอจะกลับมา
ไม่ใช่
ขอต่อเลยร้องให้ร้องไปร้อง
ร้องดิร้องดิ
ไอ้เหี้ย
ไม่งั้นกูเดาไม่ออกไม่งั้นกูเดาไม่ออก
เปลี่ยนเพลง
เปลี่ยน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 เลยเปลี่ยนเลยมึงเปลี่ยนไปเลยใครไม่มีใครรู้หรอก
วานิชวานิชไอ้ไม่ได้
เจ๊อะเจ๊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 
เบเกอรี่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 
ไอ้ก่อนเปลี่ยนอะวานิชวานิชวานิชวา
อ่ะลองตอบสิ
เมื่อไรเนอกที่เธอจะกลับมา
ตอบไปแล้ว ตอบไปแล้วโอ้โหเสียเวลาเสียเวลาจริงๆผมมันนึกไม่ออกเลย
เอานึกศิลปินก่อนแล้วค่อยนึกเพลงต่ออ่ะเผื่อช่วย
นี่
อะไรอะไรอะพี่อะไรอะตกใจอะไร
วานิชวานิช
ใคร
ใคร
เออ
เอ้า
ใครสักคนที่
ก็ตอนแรกกูตอบอันนี้ไปบอกไม่ใช่ใครใช่
กูไม่ได้ร้องเพลงเนี้ย
เอาเออแต่รอบนี้มันร้องไง
มึง challenge ไหมเนี่ย
มาขอโทษแล้วกัน
ใกล้หมดเวลาแล้ว
วานิชวานิชวาวานิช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 วา
แม่
วานิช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 
ใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อยู่ด้วยกันสองคน นิชวา
ชื่อเพลงอะไรวะ
นิชวา
พี่น้อยวงภูอ่ะร้องอ่ะ
วานิชวานิชวาพอใช่พอ
มันหมดเวลาแล้ว
มันไม่ร้องอ่ะ มันไม่ร้องอ่ะเพื่อน
ตอนนี้
อ่ะมึงเอาไมโครโฟนไป
ไอ้ตอนนี้ผมขอนิดนึงนะฮะกอไปที่ไอ้ตอนที่มันขยี้ผมสามแต่มึงได้แค่ไหนนะได้ได้ได้ร้องกี่เพลง
สอง
เนี่ยเข้าใจความรู้สึกกูยังบางทีมันหน้างานมันแบบ
สำหรับกูอ่ะ กูคิดว่าจอร์จมันอยากให้เป๊ะ มันไม่เหมือนมึง
กูก็อยากให้เป๊ะ
ไม่ไม่ไม่กูไม่เข้าใจมึงมึงกับกูมันคนละพวกว่ะ
เออ
กูเข้าใจเพื่อนกู
ไอ้ไอ้สอง
ไอ้สาม
เอาไอ้เหี้ยพวกกันเลยงั้นอ่ะ
อันนี้ใครสองสองแต้มอีก
อิสระได้หนึ่งแต้มจอร์จได้หนึ่งแต้ม
ไม่ทันเมื่อกี้ไม่ทัน
ใช่ก็ไม่หยุดร้องก็เลยตอบ
ใช่พอพอไม่ร้องอ่ะ
อ่ะเชิญเลย
ไปเลยไปเลยอธิบายเยอะมึงอ่ะ
ร้องเก่งดีนักเราล้มมวยให้มันได้ไหม
ไม่ได้ กูต้องได้แต้มมึงล้มก็ล้มไป
เอาหนึ่งไป
เอาหนึ่งเลยเหรอ คือหมวดเพลงสากล
อุ้ย
เฮ้ย
ได้ทุกชาตินะจาไมก้าก็ได้คาเมรูนก็ได้แล้วแต่เลย
Happy Birthday to you นี่นะไป
ไม่นับไม่ไม่เชื่อต้องมีการ
ร้องกันทั่วโลก
เวทีเคยมีไหมมีไหม
ก็มี
สำหรับอิสระคำที่ชอบที่สุดคือมิมบาน
มีบาน
สามสองหนึ่งเริ่มครับ
มิมบานมิมบาน
ซอมบี้
ถูก
มาแล้วครับ ผม
มิมบานมิมบาน
ไปไป
ใครได้ก่อนวะ
ต้นกล้ามั้ง
อ่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ
พี่เจ๋งก็ไปไปให้พี่เจ๋งก็ได้
มิมบานมิมบานมิมมิมบานมิมบานมิมบาน
เพลงไทยป่ะนะ
มิมบานมิมบาน
เฮ้ยมีเบาด้วย
มี dynamic ด้วย
บานมิมบาน
มึงร้องว่าอะไรวะ
มิมบาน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 บานบานบานมิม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 บาน
เปลี่ยนเพลงได้ไหมมันไปหมดแล้ว
มิมบานมิมบาน
รู้แล้ว
มิมบาน
Hotel California ถูกต้องครับผมโอ้โห
มิมบานมิมบาน
สเตย์อะไร
ใช่ถูกต้องครับ
อ่ะถ้ามันใช่แล้วมีวงเดียวมีวงเดียว
มิมบานมิมบานมิมบาน
วันจะชำรุดมนุษย์ข้างเขา
ไม่ใช่
คนไม่เพลง
สามคนมิมบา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 นมิมมิมบาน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 มิมมิมบาน
เปลี่ยนเพลง
มิมบานมิมบาน
กูจะพยายามแต่ถ้าไม่ไหวกูเปลี่ยนได้ไหม
โบฮีเมียนแรปโซดี้
ไม่ใช่อ่ะกูจะยื้ออันเนี้ย
เอาเอาเอา
เอาเอา
เอา
มามิมบาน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 
มีคอด้วย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มิมบานมิมบาน
ลิงกิ้นปาร์คปะเนี่ย
มิมบาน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 มิมมิมบาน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 
กูไม่
ยอมแพ้ก็ได้ไอ้เหี้ย
เออกูไม่ได้
กูยอมแพ้ก็ได้
กูไม่ได้ล้มมวยแต่กูไม่จริง
เหลือเพลงอะไรกว่า
ทั้งโลกเหลือไม่กี่เพลงแล้ว
มิมบานมิมบานมิมบานมิม
กู
มิมบานมิมบานมิม
อ๋อเอ็กซ์เดอะฟ็อกเ
ไม่ใช่ มิมบานมิมบานมิม
หมดเวลาค่ะ
หมดเวลา
ไอ้มิวสวาย
ไม่ใช่
อันเมื่อกี้อะไรมิมบาน
ขอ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 งอีกสักที
บีเดน
อ๋อ
บีเดน
กูพูดตรงกูนึกไม่ออกว่าคอรัสมึงนี่แหละ เพราะคอรัสมึงเลยมิมบาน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 มิมเนี่ย
นึกออกแล้ว
มึงคอรัสมาทำไมมิมบาน
ตรงเนี้ย
ไอ้ห่า
ก็มันมี
เขาให้คนอื่นร้อง
คนอื่นเขาต้องมา
ไมเคิลเขาไม่ได้ร้อง
นี่เพลงสุดท้ายดีกว่ามิมบันมิมบัน
ขอรับอีก
ร้องแมวเหมียวน่ะ
ริมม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 ิมบาน
เพลงอะไรวะ
Let's kill this love
อ๋อมิมบ้านมิมบ้าน
เ
เออเป่าเครื่องเป่ามึงร้องได้มึงร้องเครื่องเป่าได้ไหม ใครจะไปร้องได้
ทั้งวงมีแม่งคนเดียวแหละ
ไม่เหนือกว่าร้องคอรัสไอ้เหี้ยร้องเครื่องเป่า
กูได้ไปกี่คะแนนวะ
สรุปคะแนน
สี่
คะแนน
อิสระสี่คะแนน
ได้ทั้งสี่นะ
กูหนึ่งมั้ง
หนึ่งพี่เจหนึ่งพี่จ๊อบหนึ่งพี่ต้นกล้าหนึ่ง
เฮ้ยโหได้ไปทั้งสี่
ต้องกล้าทำบุญให้กูมาแต้มมึงด้วยนะ
ภูมิใจแล้วได้มากกว่าสองคนนี้
โอ้ยสี่
อ่ะตอนนี้เหลือจิ๋วพี่จ๊อบ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเอาเบอร์อะไร
เอาสี่
ศิลปิน
ศิลปินหญิงเพลงก็ได้ที่ผู้หญิงร้องสากลก็ได้ไทยก็ได้ขอเป็นผู้หญิงร้องพอ
จะได้นึกง่าย
อะไร
ฮาตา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 อย่างนี้เลยวะ
ได้ได้
สามสอง
มันไม่มี เพลงที่มีเนื้อเป็นอาถรรพ์มันไม่มี
ฮาตาฮาตาฮาตา
เอาไว้เอาไว้เอาอีก
เฮ้ยเมื่อกี้มึงเหมือนร้องด้วยนะ
เขาไม่เหมือนมึง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตั้งใจ
ฮาตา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 ฮาฮาตาฮาร้องเพลงอะไรไปแล้ววะ มันไม่ใช่ตอนแรกๆอ่ะ
น้ำเต็มแก้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
รู้ได้ไงอ่ะ
ได้ยังไงวะน่ะ
เรื่องของกู
แล้วมันไปร้องเข้ากลางท่อน
เอ้ากูร้องกูตอบได้ไม่ตรงไหน
เอาตอบได้คือตอบได้
ฮาตาฮาตาฮาตา
ไอ้
ฮาตาฮา
ติ๊กตอกติ๊กตอก
เออ
อ๋อติ๊กตอกปังนี่ไม่เคยเงียบขนาดนี้
ฮาตาฮาตา
แปดโมงเช้าวันอังคาร
มึงนัดกันปะเนี่ย
กูไม่นัด
ขึ้นรถมาคุยกันมาก่อนปะเนี่ย
ไม่นัด
เฮ้ยไอ้สามคนสามคนนี่มันเออเออ
เกินไปปะวะ มันเก่งเกินอ่ะ
ฮาตาฮา ตาฮาตา ฮาตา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 ตา
เพลงอินเดียมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วเดี๋ยวสมาธิร้องต่อไปอะไรจะมาแล้ว
ตาฮาตาฮาตาฮา
แปดโมงเช้าวันอังคาร
สมาธิไหน
จะเอาให้
พังเลย
ตาฮาตาฮาตาฮา
โมงเช้า
ฮาตาฮาตาฮาฮาตาฮาตาฮาตาฮาฮาตาฮาตา
ไอ้เหี้ยมัน
ปามี่อ่ะ
ฮาตา
ไม่ใช่
ตาฮาตา
ปามี่
ไม่ใช่
ตาฮาตาฮาตาต ตาฮาตาตา
เฮ้ยมัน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 จะออกละ
เฮ้ย
ศิลปินเริ่มแล้วเหยียบลำโพงนะครับ
ฮาตาฮาตาฮา
อันนี้เปลี่ยนเพลงเหรอ
เออเปลี่ยนเพลง
เฮ้ยเพื่อนสนิท
ถูกต้อง อะไรอีกอะอะไรอีกอะผู้หญิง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 ในเครื่องที่มีผู้หญิงในเครื่องที่มีตาฮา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 
หมดเวลา
ตาหาอะไรวะ
อันนี้เพลงอะไรอ่ะ
เจ้าเจ้ามาลี
เจ้าชอบมาก โทษนะโทษรีบรีบรีบไปไหนนี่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 มาด่า
เดินป่านนี้ก็นอนด้วยเช้าก็ยังไม่กลับ
แล้วมันเป็นอะไรชอบขึ้นคำว่าแตะ
ตาตา
แต่ก็ได้ได้แต้มอยู่
เยอะนะ
อยู่รอบนี้เออเพลงที่นานๆฮาตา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 
แปดโมงเช้าวันอังคาร
ตรงนี้แสนสบายเรามีใจ
โอ้ยังไม่รู้เลย
ทาทา
ปามี่แสนสบาย
เอาล่ะนึกว่าทาทายัง
จริงๆอ่ะนึกออกแค่นิดหน่อย
โอ้แต่ก็ทำไปได้เยอะกว่าบางคน
ใครวะ
แต่ไม่ได้ทุกคน
เอาไปเลยไหมเอาไป
จิ๋วท้ายได้สี่ข้อพี่จอร์ดได้หนึ่งแต้มพี่จอร์ดได้หนึ่งแต้มพี่ต้องการได้สองแต้ม
ไม่ได้มาอีกแต้มวะ
แต้มเยอะอะ
แปลว่าจิ๋วว่าลอง
เพลงผู้หญิงไม่ทันพวกมัน
ใช่คีย์พิเศษ
พี่จอนเอาโบนัสเราไปขึ้นอีกสักรอบหนึ่งไหม
เฮ้ย
ก็แต้มก็ไม่เท่า
มึงดูถูกกูขนาดนี้เลยเหรอ แล้วมันข้ามมึงมาเลยอ่ะ
และมันทำบุญกูมาแต่แรกกูพัง
มันให้กูร้องอีกรอบอ่ะ กูเอาจริง แตก หนึ่งถึงหกแต่เหลือแต่ห้าเอาเบอร์อะไร
เหลือแต่ห้าเพลงที่มีท่าเต้น
เฮ้ยแต่ห้ามเต้นนะ
ห้ามเต้นเลยนะ
ห้ามเต้นเลย
เอาอย่างงี้อธิบายก่อนมันเป็นเพลงที่มีท่าเต้นเป็น signature อะแต่ว่าคนใบ้เนี่ยห้ามเต้นท่านั้น
ถ้าเห็นขยับมือนิดเดียวฟาว
กูชาได้เลยนะไปคาราโอเกะถือมาอย่างนี้เหรอ
เอาเนื้อเพลงจุ้ยไทย
มึงฮามากมันขี้แตกเลย เสียอยู่
สามสองหนึ่งเริ่มครับ
จุ้ยไทย
ช่วยเก็บภาชนะ
ทุก
แต่มันร้องมันอยู่สามคำรู้เลยเหรอ
ผ้าเช็ดหน้าเฉยๆไม่มีช่วยเก็บ
ก็ถือว่าถูก
งั้นพี่จิ๋วได้
จุ้ยไทยจุ้ยไทย
เฮ้ยเฮ้ย
จุ้ยไทยจุ้ย
อะไรวะ อะไรวะ
จุ้ยไทยจุ้ยไทย
ถูกแล้ว
อะไรวะ
จุ้ยไทย จุ้ยไทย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 
เกรงใจ
จุ้ยไทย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 เปลี่ยนเปลี่ยน จุ้ยไทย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 
กระเป๋า
ใจแรกเบอร์โทร
ถูก
เอาไว้
หัวใจแรกเบอร์โทรเฮ้ยขอใจแรกเบอร์โทร
เฮ้ยพี่จอร์ดได้
ไปได้สกิล
เอาไปจุ้ยไทยจุ้ยไทยจุ้ยจุ้ยไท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 ยจุ้ย
เฮ้ย
จุ้ยไทยจุ้ยไทยจุ้ย
อ่ะติดดังดู
เออนี่นี่นะ
รู้จ
ริงไม่เลิก
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไม้ไม่ดังเหรอเคาะทำไม
จุยไทยจุยจุยไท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 ยจุย
ดิ้งดิ้งดอง
ดิ้งดอง
โอ้ยตอบได้ทุกคน
ดิ้งดิ้งดองดิ้งดิ้งดองดิ้งดิ้งเฮ้ยเวลาตอบมันเต้นด้วยดิ
นี่คุณนึกอยู่ คุณเสียวเลยพี่ตัวไอ้เหี้ย
จุยไทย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 จุย
ถามขอไอ้
ขอใจเธอคืนกลับมาขอใจเธอ
เดี๋ยวนะ
มันชื่อเพลงอะไรจุยไทยจุยไทย
ขอใจเธอคืนกลับมาจากเลยที่ฟ้าไม่มีเมฆบัง
อ้าวไม่รู้ยังไง
จุยไทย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 ไทยจุยไทยจุย
ก็เพลงทางไงที่กูบอก
จุยไทยจุย
อะไร
ก็ไม่รู้ชื่อเพลง
ขอใจเธอคืนกลับมาจะขอใจเธอคืนกลับมา
มันชื่อเพลงอะไรวะ
ไม่รู้ชื่อเพลง
ก็กูพูดจะขอใจ
แล้ว ชื่อเพลงได้ไง
ไม่รู้อ่ะกูแค่เอามีการเต้นมาก่อนอ่ะไอ้เหี้ย
จะขอใจ
เออมันชื่อเพลงอะไรวะ
ขอใจเธอคืน
เออ
นี่ไงก็กูตอบเป็นคำแรก
ของทาง
ไม่กูตอบไทม์
เอาถามชื่อวง
ไทม์มันชื่อวง
แต่เมื่อกี้บอกจะขอใจเธอขอใจเธอ
ได้นะ
อย่างเมื่อกี้ไม่รู้ว่าอิสระตอบหรืออิสระร้อง
เออ
อ้าวถือว่าได้
ให้คะแนนความพยายามแล้วกัน
ยากไหม
มันยากตอนนึกเพลงอะไร
ไม่เห็นยากเลยนึกเพลง
เอ้า
ไอ้สอง
อุ้ยนึกมันได้เป็นสิบเลยร้องไม่ได้ไปรอบโอ้โหเจ้ากา
อ่ะมาสรุปคะแนน
กูว่ากูพอรู้ผลนะอิสระมึงอยากกินข้าวมันไก่ใช่ไหม
ราเมงป่ะราเมงที่มีเกี๊ยวซ่าที่มีเย็นอร่อยอร่อยฮะ
เฮ้ยข้างหน้ามีโรงเรียนอยู่อ่ะมีลูกชิ้นหน้าโรงเรียนอร่อย
อ่ะครบ
ผลคะแนนรวมดีกว่า
โอ้โหเขียนนิดเดียว
ก็คือเป็นว่าอิสระได้มื้อเย็นฟรีโดยพวกเราห้าคนจะสั่งอะไรก็ได้เลย
ข้าวมันไก่
ปลาเผาดีกว่า
อยากกินอะไร
มึงอ่ะรอจ่ายเนี่ยไม่ต้องเสนอความเห็น ชวนกินลูกชิ้นหน้าโรงเรียนบ้าเปล่า
มันอร่อยอร่อย
อ่ะสุดท้ายนะครับก็อย่าลืมว่ารับทราบเราเนี่ยลงคลิปทุกพฤหัสและเสาร์ห้าโมงเย็นนะครับ อย่าลืมมาเจอกันที่ YouTube รับทราบนะครับ แล้วก็อาจจะมีแถมพิเศษก็คือห้าโมงเย็นวันอังคาร ส่วนรายการไลฟ์ทั้งหมดก็ยังคงอยู่ใน Twitch นะครับ ก็จะมีจันทร์พุธพฤหัสศุกร์นะครับ ก็ไปเจอกันได้ตามช่วงเวลาในแต่ละรายการ
วิดีโอเราย้ายคืนกับ YouTube ทั้งหมด
ทั้งหมดแล้วนะครับผมวันนี้ขอให้ท่านมีความสุขมีอะไรอยากเห็นเล่นอะไรก็เม้นต์
เออใช่ถ้าสมมติว่าแบบอยากเห็นคำไหน
วันนี้ก็อาจจะดีนะ อีกซ้ายเนี่ย
ยาสุ
ยาซึมินโนยาซึมินเนี่ย
คอมเมนต์กันมาได้
ขอให้ท่านมีความสุขครับ เจอกัน
เย้ไม่ได้ที่เรา
สั่งราเมน
เฮ้ยราเมงอ่ะราเมงนี่มันมีหมี่เย็นอร่อยอร่อย
น่าสนใจ
อันไหนกันนะ
ข้าวมันไก่พี่พี่จอนเสนอเนี่ย
หมูย่างก็มีนะ
อิสระไม่กินของมันมัน
ใช่นี่นี่รู้นี่
เบอร์เกอร์กิโตไหม
มาชกเข้าตัวเองดีกว่า